ดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 20วันนี้ก็อากาศแจ่มใสเหมือนฟ้าครึมๆ ฟ้าเอื้ออำนวยต่อการไปเที่ยวนะครับวันนี้ก็ จะพาเพื่อนไปเที่ยวอบหลวง ไปเช้านี้ก็7 โมง 7 โมงครึ่งแล้วได้เวลาออกทริปแล้วครับผม ไปเจอกันระหว่างทาง เนี่ย ขายข้าวเนี่ย อ๋อถึงแล้วทุกคน แล้วทุกคนตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับอบหลวงเชียงใหม่ เดี๋ยวจะพาโอ้โหน้ำหลากเหมือนกันนะเนี่ย
ต้องไป
ให้ทุกคน บริเวณนี้ก็กางเต็นท์ได้ โอ้น้ำใหญ่เหมือนกันนะทุกคนเนี่ยดูดิ โคตรใหญ่เลยแหละ บรรยากาศดีเมื่อเช้าก็รู้สึกว่ามันฝนจะตกเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็
บรรยากาศโคตรดีอะ
แดด ดีอากาศก็ดี โอ้เนี่ยทุกคนช่องหน้าผา
อันนี้ก็ผาจุกกันอันนี้ของที่ไหนจะต่อให้จะบอก
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผมข้างหลังเนี่ย เห็นไหมครับ ขึ้นไม่ได้ไม่เปล่าไม่รู้นะทุกคนเดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูนะทุกคนข้างบนนู่นน่ะ ดูน้ำดูน้ำ โอ้ยมีอย่างวะมีเหล็กนี่ตัวแล้วเนี่ยนะ
น่าจะปีนได้นะ
บรรยากาศดีทุกคนตอนนี้มาถึงแล้ว มาเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนู่นกันดีกว่า
ดูข้างบนไหม
ไป ตอนนี้ก็มาถึงแล้วทุกคนเนี่ย สะพาน รับน้ำหนักได้500โล ไอบอลก็ปาไปแล้ว200โล คนดูสิครับ สูงอยู่เนอะ
คนมาแล้ว มันขับรถเข้ามานี่เลยนะ
ครับผมตอนนี้ก็เข้ามาที่สะพานนี้นะทุกคน จะมีป้ายบอกว่าเป็นหลุมฝังศพโบราณแล้วก็ภาพเขียนสีเราจะแวะไปดูนะทุกคน ซิว่าระยะไกลไหม มีเส้นทางให้อยู่ทุกคน ฮะ อะไร อ๋อที่นี่เหรอ อ๋อที่นี่เลยทุกคนนี่ทุกคนตรงจุดนี้เลยนี่ หลุมฝังศพตรงนี้เลยทุกคน สุสานมนุษย์โบราณนี่ทุกคน เป็นเพศหญิง เดี๋ยวเราจะไป กินข้าวกันก่อนนะทุกคน รู้สึกว่าร่างกายต้องการสารอาหาร ไป เดินทางกันต่อ
เอาเลย
แล้วทุกคนตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะน้ำตกวชิรธารเชียงใหม่ อากาศลมเย็นดี โอ้โหน้ำตกอย่างสูงทุกคน โอ้ยน้ำตกอย่างสูงอ่ะโอ้ใหญ่มากเลยอ่ะ เชี่ยอย่างสวยเลย โอ้โห ทุกคน ใหญ่ขนาดเลยอ่ะ สวยสวย โอ้โห เปียกหมด ลมโคตรแรงทุกคน โอ
โอ้แบ้บ เขาสุดอะอ่ะ
สุดยอดข้างหลัง เป็นไงล่ะทุกคน โอ้โหเปียกหมดละทุกคนตอนนี้นี่ โอ้อยู่ข้างล่างมองขึ้นไปนี่อย่างสูงทุกคน ปอดไอเต็มเลย โอ้โห มันตกอย่างแรงอ่ะ
โอ้โห กล้องเปียกหมดแล้วทุกคน ลมอย่างแรงอะทุกคนดูดิ โอ้โห เปียกหมดเลย บรรยากาศดีมากทุกคนดูดิ โอ้โหหมอกคือแบบปลิวขึ้นเลยนะทุกคนเนี่ยไอน้ำไอหมอกน่ะ อย่างเยอะ โอ้เย็น เปียกหมดละ
ได้เวลากลับบ้านแล้วครับเพื่อนๆ ทริปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ